เล่นจริง
วันนี้เรามาไหว้
โอ้โหถอดมาร้อนนะ
พระวิหารหลวงปู่สุนกันค่ะ พาเด็กน้อยทำบุญค่ะ ไหว้พระวิหาร หลวงปู่สุนนะคะ อันนี้ค่ะโอ้ตรงนี้เป็นวัดจันทร์นะคะ เป็นโบสถ์สวยงามมากค่ะ อันนี้คนก็หลั่งไหลมาเยอะเลยค่ะ เป็น ที่พิษณุโลกนะคะกำลังสร้างค่ะ สวยมากเลย รอบๆวัด มุมนี้ก็จะสวยมากค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ขายของนะ ขายของกันเยอะเลยค่ะ มีลอตเตอรี่ วัดจันทร์ตะวันตกค่ะ สวยร่มรื่นมาก เย็นมาก เย็นสุดๆค่ะ สวยมากเลย เราไปไหว้พระกันค่ะ นี่ก็จะเป็น นี่ทำบุญต่อยอดนะคะ เราไปไหว้พระกันก่อนค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสาวแคร์ก็จะจุดธูปนะ จุดธูปก่อนนะ โอเคค่ะ มีโอกาสได้มาแล้วค่ะ เราก็ต้อง กว่าจะมาถึงนะ หลงค่ะ หลงไป หลงเลยค่ะ หลงทาง GPS บอกผิด โอเคค่ะ จุดธูปติดแล้ว เราก็จะไปไหว้กันค่ะ ทำบุญกันค่ะ ใกล้จะปีใหม่แล้วเราต้องทำบุญนะคะ อันนี้เป็นพระวิหารหลวงปู่สุนนะคะ เรามากัน3คนค่ะ
กดได้
มีน้องโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็เราก็จะมาไหว้ทำบุญกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวค่อยๆทำค่ะ มามีขอไหว้พระก่อน นี่นะคะเป็นคาถาหลวง บูชาหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะคะ ร่วมทำบุญค่ะ วันนี้มีโอกาสได้มาทำบุญแล้วนะคะ ทุกคนก็อธิษฐานได้เลยค่ะ
กลับขึ้นมา
ก็หลังจากที่ทำบุญเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมา จับ ล้วงไข่นะคะ ใช่ไหม จับไข่กันนะคะ 17อะไรอ่ะ
อันเดียวก็ได้มั้ง
เหรอ อันเดียวใช่ป่ะ โอเค
เราไม่โลภมาก
ไม่ลงมาก
แค่นี้นะ
โอเคได้17นะคะทุกคนค่ะก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ